สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยิ้มพามาแอบดูหนอนมะนาวกันค่ะ หลังจากที่เขากินใบได้จนเจริญเติบโตเต็มที่นะคะ เขาก็มาอยู่นิ่งๆอยู่ใต้ใบแบบนี้ค่ะ เตรียมตัวที่จะเปลี่ยนเป็นดักแด้นะคะ 3 วันผ่านไปแล้วนะคะ เขาก็ยังเกาะนิ่งๆอยู่แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ และเมื่อ 5 วันผ่านไปค่ะ เรามาดูหน้าตาเขานะคะ เขาจะเป็นยังไงบ้าง แบบนี้เลยค่ะ 5 วันผ่านไปนะคะ และ 6 วันผ่านไปค่ะ เขาก็จะเป็นอีกแบบนี้ค่ะ เขาจะอยู่นิ่งๆ เป็นตัวสีเขียวนะคะ เริ่มเข้าดักแด้นะคะ เดี๋ยวจะดูไปเรื่อยๆค่ะ เจ้าหนอนมะนาวก็เริ่มมีเกราะมาห่อหุ้มร่างกายของเขาค่ะ เพื่อจะเปลี่ยนสภาพตัวเขาเองเป็นดักแด้ค่ะ และวันต่อมาค่ะ วันที่ 7 เขาก็จะยังอยู่สภาพเดิมค่ะ ยังแขวนอยู่ที่เดิมนะคะ แต่สีของเขาเริ่มซีดลงแล้วค่ะ จากที่เป็นสีเขียวอ่อนๆสวยๆนะคะ เริ่มซีดลงแล้วค่ะ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ เขาจะมีสายใยไปยึดเกาะที่ใบด้านล่างของใบส้มโอค่ะ เป็นหนอนมะนาวนะคะ แต่มาอยู่ในต้นส้มโอค่ะ เพราะว่าใบมะนาวเขากินหมดแล้ว เขาเลยมาอยู่ต้นส้มโอต้นข้างๆที่เราซื้อมานะคะ และ 8 วันผ่านไปค่ะ เราจะมาหาเจ้าตัวหนอนมะนาวที่จะเข้าสู่เป็นการเป็นดักแด้นะคะ ก็จะมองหายากนิดนึงค่ะ เพราะว่าเขาเป็นสีเดียวกันกับใบส้มโอของเราค่ะ และเมื่อ 9 วันผ่านไปค่ะ เดี๋ยวเราจะดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวจะเอานิ้วสัมผัสให้ดูค่ะว่าเขายึดเกาะกับใบมะนาวหรือใบส้มโอของเขาได้แน่นยังไงบ้าง ที่เราบอกว่าเขาสร้างสายใยขึ้นมาเกาะเพื่อยึดตัวเขาไว้กับใบมะนาวหรือใบส้มโอนะคะ ขอเรียกใบส้มโอนะคะ เพราะว่าหนอนมะนาวตัวนี้มาอยู่กับต้นส้มโอค่ะ 10 วันผ่านไปค่ะ หน้าตาก็จะยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ 10 วันค่ะ เดี๋ยวเราจะสัมผัสให้ดูนะคะว่าเขายึดเกาะ หนาแน่นเหนียวแน่นขนาดไหนค่ะ กับใบส้มโอนะคะ เนี่ยค่ะ แข็งแรงมาก เขาสร้างเส้นใยจากข้างหลังข้างบนนะคะ ยึดเกาะกับใบของส้มโอค่ะ แน่นมาก แต่ถ้าเป็นหนอนเราไม่กล้าสัมผัสนะ เรากลัวเหมือนกัน เขาจะสร้างเส้นใยช่วงที่เป็นหางนะคะ กับกลางตัวนะคะ เพื่อยึดเกาะกับต้นใบส้มโอใบไม้นะคะ เราจะมาสอดส่องแบบนี้ทุกเช้าค่ะ ตอนนี้สีเริ่มซีดแล้วนะคะ ซีดลงเยอะมาก เกือบจะเป็นสีน้ำตาลเลยค่ะ 11 วันผ่านไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ซีดแล้วค่ะ ดูว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะไหนบ้าง นี่ค่ะ 12 วันเต็มๆค่ะ เขาก็จะเริ่ม ลอกคราบค่ะ เป็นดักแด้นะคะ ดักแด้เป็นสีน้ำตาลแล้วค่ะ เราก็จะมาส่องเรื่อยๆค่ะ เขาเริ่มถอดตัวเองแล้วนะคะ หมายถึงลอกคราบค่ะ เห็นไหมคะ ส่วนบนก็จะเป็น เกราะเดิมที่เขา อยู่เมื่อ 11 วันแรกนะคะ ส่วนด้านสีน้ำตาล หรือเขียวแก่ๆตรงนี้ค่ะ เขาเริ่มถอดตัวเองออกมานะคะ น่าดูน่ารักมากค่ะ ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสเห็นเจ้าผีเสื้อไหมนะคะ แต่เราจะสังเกตไปเรื่อยๆค่ะ 13 วันผ่านไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันนะคะ เริ่มถอดมากขึ้นค่ะ นี่นะคะ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้เห็นผีเสื้อตัวน้อยไหมนะคะ เดี๋ยวเราลองจับดู เอ๊ะ
ไปซะแล้ว
อ้าว
ทุกคนก็ไป
อ้าว เหลือแต่คราบให้เห็นแล้วค่ะ เข้าไปแล้ว
โอ้แม่สาว
อ้าว รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยค่ะ อกหักเลย
น้อง
อุตส่าห์เฝ้ามาดูทุกวันยังพลาดนะคะ เฮ้ หนอนผีเสื้อไปซะแล้ว